เดี๋ยวนี้เรามาชมเหรียญสุดยอดปรารถนาของลูกศิษย์สายพระอาจารย์นก วัดเขาบังเหยกันครับ เหรียญซ่อนกลในตำนานครับ เหรียญหล่อซ่อนกลพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยนะครับ จัดสร้างเพียง 5 เนื้อด้วยกันนะครับ เนื้อละ 108 องค์เท่านั้นครับ เนื้อที่ 1 ก็จะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เนื้อที่ 2 จะเป็นเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อที่ 3 จะเป็นเนื้อเมฆฤทธิ์ครับ เนื้อที่ 4 จะเป็นเนื้อนวะ และเนื้อที่ 5 เนื้อทองปากระดีครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยนะครับ ด้านบนก็จะมีคำว่าซ่อนกลครับ ด้านหลังเหรียญซ่อนกลนะครับ เป็นหนึ่ง ในพุทธตำนานที่ได้กล่าวถึงตอนสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้ปราบทิฏฐิของท้าวพระกาพรหมที่ว่าตนเองมีอิทธิฤทธิ์มากและมีความอมตะไม่ตาย จึงคิดท้าพระพุทธเจ้าให้มาลองอิทธิฤทธิ์กัน โดยการท้ารองครั้งนี้นะครับ คือให้อีกฝ่ายซ่อนและอีกฝ่ายหา หากผู้ใดซ่อน และผู้หาไม่พบถือว่าชนะและพ่ายแพ้จะต้องมาเป็นสาวกของฝ่ายชนะ เริ่มจากท้าวพกาพรหมเป็นผู้ซ่อนก่อนครับ ท้าวพกาพรหมได้แปลงกายเป็นธุลีเม็ดทราย1เม็ด โดยซ่อนตนเองปะปนอยู่ในทะเลทรายด้วยพระบารมีของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้ใช้ฌานตรวจหา ไม่นานก็ค้นพบท้าวพกา และชี้ถูกว่าท้าวพกาพรหมเป็นเม็ดทรายเม็ดไหน อย่างถูกต้อง ครั้งนี้ท้าวพกาพรหมจึงเป็นฝ่ายแพ้นะครับ พอถึงคราวพระพุทธเจ้าเป็นผู้ซ่อนบ้างนะครับ พระพุทธเจ้าทรงย่อพระวรกายให้เล็กลง แล้วเสด็จขึ้นไปประทับซ่อนอยู่ในมวยผมของเศียรของท้าวพระกาพรหมนะครับ ฝ่ายหาคือท้าวพระกาพรหมก็ได้เริ่มหาพระพุทธเจ้า หายังไงก็หาไม่เจอนะครับ หาทั้ง3ภพนะครับภพโลกภพสวรรค์และภพนรกครับ บวกกับอีก31ภูมิครับ ก็ยังหาไม่เจอครับ ไปสุดขอบแดนจักรวาลก็หาไม่เจอนะครับ ท้าวพกาพรหมจึงยอมแพ้ครับ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพิจารณาเห็นว่าท้าวพระกาพรหมลดทิฏฐิ ลงมากแล้ว พระพุทธเจ้าท่านจึงคลายฤทธานุภาพกลับสู่สภาพเดิมครับ และทรงพระธรรมเทศนาโปรดท้าวพกาพรหมจนบรรลุเป็นพระโสดาบันนะครับ แต่ขณะนี้เป็นพระอนาคามีแล้ว จักเข้าถึงนิพพานในยุคพระศรีอริยเมตไตร จากนั้นจึงมีขนานนามเรียกกันว่าพระพรหมครับ เรื่องนี้จึงได้ข้อคิดเตือนสติอย่างหนึ่งว่า ถ้ามัวแต่ดูที่อื่นแล้วก็จะหาพุทธะไม่เจอ ตัวอย่างคือพระพรหมท่านส่งจิตออกนอกเที่ยว ไปดูนู่นดูนี่ดูที่นั่นนะครับ ไม่ย้อนดูตัวเองนะครับ เมื่อไม่ย้อนดูตัวเองก็จะไม่เห็นพุทธะ ถ้าย้อนมาดูที่ตัวเองก็จะถึง เห็นพุทธะครับ มาถึงเรื่องพุทธคุณนะครับ มีความเชื่อว่า พระเหนือพรหมเนี่ยคือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ชนะเหนือคู่แข่งขันนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งเหรียญจริงเหรียญซ่อนกลกันครับ
สำหรับเหรียญซ่อนกลพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยนะครับ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อหันข้างนะครับ องค์ที่เห็นนี้จะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับจำนวนการสร้างก็108 องค์เท่านั้นครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่ครับ นี่ จะมีโค้ดยิงด้วยเลเซอร์นะครับนี่ครับมีหมายเลขประจำองค์พระก็เลเซอร์เหมือนกันนะครับจะเป็นพระอาจารย์นกหันข้างนะ ด้านบนจะมีคำว่าซ่อนกลนะครับนี่ฮะ ต้องบอกว่าเป็นพระยอดนิยมของพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยเลยนะครับ นี่ฮะ ก็จำนวนการสร้างที่น้อยมากๆครับ จะมีอักขระ ยันของทางวัดเขาบังเหยนะครับนี่ครับพระอาจารย์นก ทิตะธัมโมนะนี่ครับ จะเป็นยันโดยรอบนะครับนี่ ครับ นี่ครับ หนาพอสมควรเลยนะสำหรับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับด้านหลังจะเป็นพระพุทธ เหนือพรหมนะครับเห็นไหมฮะจะมีพระพุทธเจ้ายืนอยู่ ข้างบนพระพรหมนะครับนี่ครับ ก็ จะเป็นอักขระของโบราณนะครับ ตามตำรับวัดเขาบังเหยอยู่ เต็มเหรียญเลยนะนี่ครับ นี่ครับเขียนคำว่าวัดเขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่ฮะ ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากเลยนะ แม่จัดสร้างได้น้อยนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูความสูงกันนะ ความสูงอยู่ประมาณ4 เซนติเมตรนิดๆนะครับ ความกว้างสูงสุดก็ จะอยู่ประมาณ4 เซนติเมตรนะครับ ก็สวยงามมากครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นที่ยอดนิยมของสายวัดเขาบังเหยเลยนะครับสำหรับเหรียญ ซ่อนกลพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยครับจำนวนการสร้างก็108เหรียญเท่านั้นครับสำหรับเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกันใน EP ต่อๆไปครับสวัสดีครับผม